ครับผมวันนี้เราก็ จะมาแกะรีวิว AirTag นะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยครับ แกะซีลนะครับ ฟืบ นะครับ แกะซีลแล้วแกะตรงไหนอีกนะ น่าจะตรงนี้นะครับฟืบ นะครับฟืบ ดึงออกมาครับไม่เห็น ว้าว มีอะไรบ้างเนี่ย ฟึบ มีการ์ด พวกกองกสทชนะครับ ติ๊กเกอร์ อะไรก็ไม่รู้นะครับเยอะแยะ แล้วก็วางไว้ ไม่วางแล้วก็สอดใส่เหมือนเดิม นะครับช่องเดิมฟึบ นะครับ AirTag เปิดฟึบ อ่า อัปเดต to iOS จากนั้น แล้วเปิดบลูทูธ จากนั้นให้ดึงออกแล้วก็ ถืออุปกรณ์ไว้ใกล้ๆแล้วทำตามคำสั่ง ที่บอกบนหน้าจอนะครับ ใหม่มากครับ แต่มันมีรอยอะไรนิดนึง นะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ฟึบ มานะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะมาทำตามคำบอกนะครับ เปิดบลูทูธ เปิดแล้วครับบลูทูธ บลูทูธเปิด บลูทูธแล้วนะครับ ดึงนะครับ ดึงตาม ที่บอกมี ที่ดึงนะครับ ดึงก็น่าจะดึงฟับ ฟึบ อู้ ครับ ใหม่มาก ใหม่มาลากกาก นะครับ แล้วถึงตรงนี้นะครับก็น่าจะมีซีล ซีลนะครับ กั้นระหว่างแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงมานะครับ ค่อยๆดึง อ่ะ แล้วเราก็จะได้ยินเสียงนะครับ มันยินดีต้อนรับ นะครับ นะ ฟึบ ถือไปใกล้ๆนะครับ <laughs> AirTag มาแล้วนะครับ AirTag กด อ่า เชื่อมต่อ ฟึบ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ อ่า ผมจะตั้ง มี Custom Wallet นะครับ มี Key มี Jacket มี Head มี Bike มี Back นะครับ ผมจะเลือกเป็น Key นะครับ ดำเนินตามตามคำสั่ง ยอมรับนะครับ นะ อ่า ปึ๊บ เสร็จสิ้นนะครับ อ่า แค่นี้ก็เชื่อมแล้วนะครับ เราไปดูในแอปแผนที่ อ่า ไม่ใช่สิ ไฟล์ใหม่ดีครับ อนุญาตใช้งานแอปนะครับ สิ่งของนะครับ คีย์ก็อยู่บ้านนะครับผม <laughs> ตามนี้เลยนะครับ สิ่งของ โอเคครับผมครับ เราก็ไปติดตั้ง AirTag เลยนะครับ รูปร่างปัดเปรียวโฉบเฉี่ยว จะติดตั้ง AirTag ในอันนี้กันนะครับ ก็ AirTag ก็เชื่อมต่อกับ iPhone เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าต้อง เอาทางไหนออก เดี๋ยวค่อยไปดูตอนประกอบเสร็จนะครับ